สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่เพิร์ดนะคะ วันนี้นะคะพี่เพิร์ดนะคะก็จะมารีวิวนี้เลยค่ะ อันนี้มาค่ะอันนี้ก็จะเป็นไข่ช็อกโกแลตอยู่ข้างใน3ฟองนะคะ แล้วก็นี่มันก็จะให้เราลุ้นว่าเรามีอะไรบ้างในนี้นั่นเองนะคะทุกคน นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Shimmer and Shine นะคะ พี่จำการ์ตูนนี้ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ดูนานแล้ว แล้วนะคะนี่ก็คือจะแกะเลยนะ เป็นไข่ช็อกโกแลต ต้องอร่อยมากเลย อ๋อ น้องๆเขาเป็นไข่อย่างนี้ นี่ไงได้ยินเสียงข้างล่าง อุ้ยข้างในบีบเลยกดแตก โอเค จากนั้นพี่ก็จะแกะนะคะน้องๆ อู้เป็นไข่ช็อกโกแลต กินได้ด้วยนะ อย่าไปกินหัวตุ๊กตานะ ตาดาดาชัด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  โอ้ย ชัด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  ชัดชัดชัด อู้ ลาลา คราวนี้ได้แหวนค่ะ ได้แหวนมัน ไปแล้วค่ะ ได้แหวนเป็นอันนี้ อร่อย อร่อยด้วยใส่พอดีเลย ไข่ฟองที่3คงจะได้สดน้องๆ ไข่อีสเตอร์นี่ซื้อมาจากหาดใหญ่นะเนี่ยน้องๆ ได้แล้วข้างใน นี่เขาใส่ไว้เลยพี่นึกว่าเปิดมาโดนตุ๊กตาเลย จริงจัง ได้เป็นอันนี้นะคะน้องๆนะ นี่แหวนกับอันนี้ ที่ได้ตัวนี้ไปแล้วนะ นี่
เอากูว่าไม่ดีไงฮะ
กินกันอร่อย
อ๋อ
พูดแล้วไม่รู้
แม่พี่เหรอ
ได้คน ขอได้คนเถอะพี่อยากได้คน แล้วมีคนสักอันน่ะน้องๆมันต้องได้3 ใน 10อ่ะ ใส่ต่อ
คุยเล่นกับเรื่องให้ทุกวัน
รอ
โอ้แกมีให้เห็นน้ำตา
อุ้ยได้ตัวที่พี่เพิร์ดอยากได้เลยน้องๆมันตัวเนี้ยน้องๆอยากได้ไหมพี่อยากได้เพราะว่าเขาใส่กระโปรงสีเขียว ดูสิอู้มันโชคดีมากเลยน้องๆเนี่ย มูสวยมากเลยอ่ะ แม่กล่องนี้ 130นะน้องๆ
ที่เนี่ยไปเที่ยวเหรอ
มันสวยมากเลยอะน้องๆสวยมากๆ
แล้วนี่ลงทุนยังอ่ะ
ออกไป
เลยอ่ะคุ้ม
เต็มโต๊ะอยู่อะค่ะ
อะไรอ่ะ ช็อกโกแลตมันอร่อยมากเลย เอ้ย อร่อย เสียดายไม่ได้สับ ไม่ <laughs> เป็นไร บ๊ายบายค่ะ เจอกันข้างหน้านะคะบ๊ายบาย